ร้ายก็รักตอนที่ยี่สิบเก้า วิทยามาดูแลดอลล่าที่โรงพยาบาล ทำให้ดอลล่ารู้สึกปลอดภัยมาก และในขณะเดียวกัน กลัวเขา หิวหรือยัง ทำไมคุณถึงมาดูแลผม พูดดีๆก็เป็นนี่ ปานขอให้ฉันมาดูแลชั่วคราว ปานเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้สิ ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองถามปานดู ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เพราะคนอย่างฉันไม่เคยทำอะไรให้ใครฟรีๆ หมายความว่ายังไง นี่คุณ ต้องการอะไรกันแน่ ถ้าเป็นเรื่องปานแล้วก็ ก็ช่วยอยู่แล้วนี่ไง เรื่องนั้นมันก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่ฉันจะให้ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่คุณจะให้ ทำเรื่องอะไรอีก ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี ฉันไม่ขอทำเด็ดขาด รับรอง ว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดีแน่ และเรื่องเลขาโอนั่นฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ ฮะ นี่ คุณไปทำอะไรเขาอะ หรือว่าคุณจับเขาไปขายแล้ว ทำแบบนั้นมันจะไปสะใจได้ยังไง ฉันไม่ทำหรอก แล้วนี่คุณ ทำอะไรเลขาโอ ไม่ต้องรู้หรอก รู้เพียงอย่างเดียว ว่าฉันช่วยแก้แค้นให้แล้วก็พอ คุณ เดี๋ยวฉันจะสั่งให้คนเอาอาหารมาให้ กินแล้วก็พักผ่อนให้สบายใจ หรือว่าอยากจะให้ฉันเฝ้าต่อ ไม่ไม่ไม่ คุณมีธุระ ก็รีบไปเถอะ ก็ได้ แต่จำไว้นะ ว่าถ้าฉันช่วยใครแล้ว ฉันหวังผลตอบแทนเสมอ เตรียมตัวไว้ให้ดี วิทยาต้องการอะไรกันแน่ เขาต้องการอะไรจากดอลล่าอีก ดอลล่าเริ่มเครียด และอยากจะโทรไปหาปาน แต่ปานในตอนนี้ คงทำงานอยู่แน่ๆ เอาไว้ก่อนดีกว่า ทางปานที่วันนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาของเลขาโอ เป็นพุทธะ ที่มาดูแลการถ่ายทำด้วยตัวเอง แม้แต่เงาทศวรรษก็ไม่เห็นเหมือนกัน เป็นไงปาน ครับ ไม่เหนื่อยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปคู่อีกสักหน่อย ถ่ายรูปคู่ กับโตโต้น่ะ อ๋อ ครับ โตโต้ที่เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์นี้เหมือนกัน ไม่แปลกที่เขาจะให้น้องมาถ่ายภาพนิ่งคู่กับปาน ซึ่งโตโต้ก็ดีใจมาก แม้จะเป็นเหมือนตัวประกอบของปาน โตโต้ก็ไม่ได้คิดอะไร โตโต้ นายดูดีมากเลย ขอบใจนะปาน เป็นเพราะคุณพุทธะให้โอกาสเรา เพราะโตโต้มีความสามารถต่างหาก หลังจากการถ่ายภาพนิ่ง ของโตโต้กับปาน ทศวรรษก็เพิ่งมา โดยทศวรรษเข้ามา พร้อมกับพยักหน้าให้ปาน ไปคุยกับเขาในห้องทำงาน ปานเดินตามเขาจนมาถึงห้องทำงาน มีอะไรก็ว่ามา ฉันเหนื่อย ฉันอยากกลับไปพัก เหนื่อย รู้ว่าไม่อยากคุยกับฉันกันแน่ อย่าหาเรื่องได้ไหม ใครกันแน่ที่หาเรื่อง ใครกันแน่ ที่ชอบทำให้ฉันโกรธอยู่เรื่อย ทศวรรษพูดพร้อมกับ เดินเข้ามาประชิดตัวปาน กอดแล้วก็จูบ โดยที่ปานไม่ทันได้ตั้งตัว พอถูกผลักก็โมโหและจูบน้องอีก ทำให้คราวนี้ไม่แค่ผลัก ปานตบหน้าทศวรรษด้วย ก็ยิ่งทำให้ทศวรรษโมโหจนขาดสติ พยายามที่จะปล้ำปานในห้องทำงาน แต่ก็ไม่อาจทำได้ดังใจ เพราะถูกสบประมาท จนหมดอารมณ์ จูบไม่ได้เรื่อง ดีแต่ใช้กำลัง เล็กก็เล็ก ทั้งทั้งที่ปาน ก็ยังไม่เคยเห็น ไงล่ะ จะปั้มไม่ใช่เหรอ ปั้มเลยสิ หมดอารมณ์แล้ว แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าของของฉันไม่เล็ก ใหญ่ๆฉันก็เห็นมาเยอะ แต่เท่าที่ดูแล้ว ก็น่าจะใหญ่อยู่หรอก แต่คงไม่ใหญ่มาก ปาน ทศวรรษถึงกับกัดฟันพูด น้องไปเห็นของใครมาบ้าง ไอ้ใหญ่ๆพวกนั้น มันของไกลกัน ปานพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติ ทั้งทั้งที่ จริงๆแล้ว ปานยังไม่เคยเห็นของใครเลย นอกจากของตัวเอง ฉันขอโทษเดี๋ยวฉันจะไปส่ง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปส่งและไม่ต้องขอโทษด้วย แต่ถึงอย่างนั้นทศวรรษก็จะไปส่งปาน เขาจะไม่ยอมให้วิทยาได้ปานไป หรือต่อให้น้องจะเคยเป็นของใครมาก่อนก็ตาม แต่นับจากนี้ปานต้องเป็นของเขาคนเดียว ปานที่นั่งรถมากับทศวรรษ หน้าบึ้งไม่พูดไม่จา ใจยังโกรธทศวรรษอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทศวรรษคิดอะไร แต่ที่รู้ๆทศวรรษคงไม่ยอมปล่อยให้เขาไปง่ายๆขนาดมาถึงบ้านแล้ว ทศวรรษ ก็นั่งเฝ้าไม่ยอมไปไหน และคิดว่าเขาคงไม่ยอมไปง่ายๆถึงขั้น ให้นิกร เจ้าของผับดัง นำอาหารมาส่ง รวมถึงเสื้อผ้าด้วย ทำให้ปานทนไม่ไหว เพราะเขาจะค้างไม่ได้เพราะปานไม่ไว้ใจเขา ทศวรรษไม่ตอบทำหูทนลมกินอาหารที่นิกร เพิ่งจะเอามาให้ นี่นายไม่ได้ฟังฉันเลยเหรอ ฟัง ก็ได้ยินหมดแหละ แต่ไม่ไปจะทำไม ฮึม นี่ ไม่ได้อยากทะเลาะนะ จะไม่อยู่ดูแล เฝ้าต่างหาก ก็แน่ละสิ เกิดมีใครมาตีท้ายครัวฉันจะทำยังไง ไอ้วิทยามันร้ายจะตาย นี่นายเห็นฉันเป็นคนยังไง ก็เท่าที่เห็น ก็ลักลอบพบกัน นี่ อย่าเถียง ฉันจะอยู่ ก็คือจะอยู่เข้าใจไหม อยากรู้นัก ว่าไอ้หน้าไหนมันจะกล้ามา นายมันบ้าไปแล้วจริงๆ ป้านถึงกับบ่นอุบ แต่คนที่พูดแทบไม่ออก ยืนน้ำตาคลอ มองเห็นรถตัวเอง ถูกเผาต่อหน้าต่อตา ชายกลุ่มนี้ เข้ามาแล้วก็ทำร้ายเขา เขาไม่อาจช่วยอะไรได้เลย อย่าว่าจะช่วยตัวเองเลย ตอนนี้แทบไม่เหลืออะไร พอข้าวของในบ้านก็ถูกพังเสียหาย พวกนั้นไม่ต้องการทรัพย์สิน ได้แต่ขู่ว่าต่อไปอย่ายุ่งกับดอลล่าร์และปานอีก ไม่งั้นเจ้าถึงตาย คนพวกนี้คงไม่ใช่คนของปานและดอลล่าร์แน่ ต้องเป็นคนอื่นที่ส่งมา ใครกัน ที่ช่วยดอลลาร์ ตอนนี้ เขาต้องลางานชั่วคราว และขอความช่วยเหลือจากแทนคุณด้วยเรื่องเงิน เพราะก่อนหน้าที่จะมีคนบุกเข้ามาเผารถ ทำลายเขาในบ้านรวมถึงข้าวของ เลขาโอถูกตำรวจจับ เรื่องสารเสพติด ที่อยู่ในรถ เลขาโอต้องวิ่งเต้น ให้ผู้ใหญ่หลายคนช่วย ซึ่งมันต้องใช้เงิน มันอาจสอดคล้องกันกับชายกลุ่มนั้นที่บุกมาที่บ้าน ไม่คิดว่าจะโชคร้ายขนาดนี้ โชคดีที่แทนคุณยอมช่วย เงินตั้งหลายแสน ทำให้เลขาโอรู้สึกซาบซึ้ง แทนคุณที่ช่วยเพียงเพราะจะเอาไว้ใช้งาน ไม่ได้รู้สึก อยากจะช่วยอะไรมากนัก แต่เลขาโอ ยังพอมีประโยชน์ ตายแล้ว จริงเหรอแทนคุณ เพิ่งวางสายไปเมื่อกี้จริงแท้แน่นอน เลขาโอไปมีปัญหากับใคร นั่นสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เพื่อจะรู้เรื่องนี้ให้ได้ แทนคุณก็โทรหามินนี่และนนท์ ที่ตอนนี้ ทำธุรกิจขายยา น่าจะรู้เรื่องนี้บ้าง ดูเหมือนว่าเขาจะถามทุกคน มินนี่รู้ ว่าเป็นฝีมือของ วิทยา ทำให้แทนคุณ ถึงกับ ไม่อยากเชื่อว่าเลขาโอ จะไปกระตุกหนวดเสืออย่างวิทยาเข้าให้แล้ว ร้ายๆแบบนี้ เขาชอบ น้องแทนคุณ พี่ลาล่า อย่าไปยุ่งกับคุณวิทยาเลยนะ พี่ลาล่าอย่ายุ่งได้ไหม ก็น้องแทนคุณชอบคุณทศวรรษไม่ใช่เหรอ แล้วคุณวิทยา ถ้าฉันคว้าคนไหนได้ฉันก็จะเอาคนนั้น ทำไม ฉันจะต้องรอคนคนเดียว เออคือพี่ คิดว่าคุณวิทยาร้ายกาจเกินไป หากเขาไม่ได้ชอบน้องแทนคุณ เขาอาจจะทำไม่ดีกับน้องแทนคุณก็ได้นะคะ ฉันรู้นะว่าควรทำยังไง พี่ลาล่า ไม่ต้องห่วงมากไปหรอก ทำหน้าที่ของพี่ลาล่าให้ดีก็พอได้ได้ พี่ไม่ยุ่งเรื่องนี้ก็ได้ พี่ก็แค่หวังดี เมื่อแทนคุณไม่เห็นความหวังดีต่อไป เขาก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีก ทางดอลล่าถึงกับหน้าซีด เมื่อลูกน้องของวิทยา รายงานต่อหน้าเขา ว่าทั้งเผารถ พังบ้านทำร้ายร่างกายเลขาโอ แล้วยัดยาในรถให้เลขาโออีกป่านนี้เลขาโอ จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไม่ต้องห่วงคนอื่นหรอก ห่วงตัวเองจะดีกว่า เออ หมอนั่นน่ะมันจงใจเอากันถึงตาย ฉันไม่ฆ่ามันก็บุญแล้ว นายฆ่าคนได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ถ้าฉันโมโห ฉันก็ทำได้หมดแหละ เออ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเป็นฉันล่ะ ก็ไม่แน่ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะ กลัวเหรอ ก็กลัวสิ งั้นก็ขอร้องฉันสิ ถ้าขอร้องฉันตอนนี้ ฉันจะรับปากว่าจะไม่ทำอะไร จริงเหรอ ลองขอร้องดูก่อน ฉันขอร้องนายนะ ว่านายห้ามทำอะไรฉัน ห้ามทำอะไรปาน ห้ามทำ พอเลย ขอเยอะเกินไปแล้ว เออ อย่างนั้น ขอแค่ฉันกับปานได้ไหมอะ ได้ นายรับปากแล้วนะ ถ้านายไม่ทำตามอย่างที่พูด ไม่ให้นายไม่มีทางได้เมีย คงยาก เพราะคนอย่างฉัน ถ้าอยากได้อะไร ก็ต้องได้ นายนี่ร้ายจริง พอฉันบอกว่าจะไม่ฆ่า ก็ยั่วโมโหเลยนะ ว่าฉันร้ายเหรอ ก็ใช่นะสิ ถึงจะฆ่าไม่ได้ ก็สั่งให้ลูกน้องเละได้ พอได้ยินประโยคนี้ ทำให้ดอลล่า ถึงกับไม่กล้าพูดอะไรอีก เพราะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ปลอดภัยไว้ก่อน แม้วิทยาจะดูแลเขาเป็นอย่างดีก็ตาม วิทยาเมื่อเห็นดอลล่าเงียบไป เขาก็ได้แต่หัวเราะเบาๆ เขารู้ว่าน้องกลัวเขา และกลัวเขามากๆด้วย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะได้ควบคุมน้องได้